ได้เวลามาเอาใจคนที่ต้องบอกว่าเห็นใจดีกว่า หลายคนนะครับที่พลาดไปกับ
อืม
2 รอบนะครับของคอนเสิร์ตใหญ่สำหรับพระเอก 5 คน
ค่ะ
แถวหน้าของบ้านเรา
อืม
นะครับสำหรับ Give Me 5 Concert RATE A นั่นเองวันนี้เรามีบรรยากาศนะครับที่เป็นไฮไลท์เด็ดๆ เอามาฝากกันโดยเฉพาะเห็นบอกมีสาดน้องสาดน้ำกันด้วย
ค่ะ อืม
แต่เรา
ไม่รู้จะยังไงไม่รู้ว่าจะอยู่รอบไหนต้องรอรุ้น
ไม่รู้มีหรือเปล่าแค่ไหนแต่มีเด็ดๆมาฝากกันแน่นอนนะครับไปติดตามบรรยากาศคอนเสิร์ต
อืม
Give Me 5 กันครับ
เปิดคอนเสิร์ตก็จัดเต็มโหนสลิงแบบไม่มีตัวแสดงแทนกันเลยค่ะสำหรับคอนเสิร์ต 5 พระเอกหนุ่มซูเปอร์สตาร์ของเมืองไทยใน Give Me 5 Concert RATE A นำโดยเวียร์ ศุกลวัฒน์ มาริโอ เมาเลอร์ ณเดชน์ คุกิมิยะ เคนภูมิภูมิ และเจมส์มา ที่งานนี้นอกจากพวกเขาจะจัดเต็มทั้งลีลาการร้อง การเต้นในสไตล์ของตัวเองแล้ว ยังอัดแน่นไปด้วยแขกรับเชิญสุดพิเศษ แถมยังนำรายได้ส่วนหนึ่งมอบให้มูลนิธิเด็กโรคหัวใจ ในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เพื่อเด็กยากไร้หัวใจพิการอีกด้วยค่ะ ไล่ไปตั้งแต่หนุ่มเจมส์มา ที่ขอประเดิมโชว์คนแรกด้วยการประชันเสียงร้องโกยเสียงกรี๊ดจากแฟนๆ กับหนุ่มบอยพีชเบเกอร์ค่ะ ตามมาด้วยพระเอกหนุ่มเคนภูมิภูมิที่มากับมาดหนุ่มเพลย์บอยควงคู่มากับสาวสวยน้ำตาลพิจักขณาไปโชว์สเต็ปแดนซ์แบบเซ็กซี่เซ็กซี่ในเพลง Music Lover ค่ะ ส่วนทางด้านหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ก็ไม่ยอมน้อยหน้า นอกจากจะมาในมาดเท่ๆกวนๆตามสไตล์ของตัวเองแล้ว ยังควงนางเอกสาวร่างเล็กมินพิชยา ไปร้องไปเต้นหยอกเย้าเคล้าคลอกันได้แบบน่ารักได้ใจแฟนๆไปเลยจ้า ด้านพระเอกหนุ่มมาริโอ เมาเลอร์ก็ขนแก๊งพี่มากพระโขนงไปโชว์ได้แบบไม่ธรรมดา เพราะนอกจากจะไปปล่อยมุกขำๆให้แฟนๆได้ฮากันกระจายจนน้ำตาเล็ดขากรรไกรค้างกันแล้ว ยังออกสเต็ปการร้องและเต้นที่โดนใจเหล่าแฟนคลับได้แบบเต็มๆกันเลยค่ะ แต่ที่ต้องบอกว่าเป็นคู่ที่ทำให้แฟนๆ ทั้ง Impact Arena เมืองทองธานีเก็บอาการฟินเอาไว้ไม่อยู่ จนต้องกรี๊ดสนั่นลั่นหอก็เห็นจะเป็นการโชว์ของคู่จิ้น NY ณเดชน์ยายา ที่นอกจากจะออกสเต็ปการแดนซ์ที่เร้าใจสุดๆแล้ว ยังร้องเพลงคู่ได้ซึ้งกินใจ ชวนคิดตามกับสถานะของทั้งคู่ ในเนื้อหาของเพลง พรุ่งนี้ไม่สายและฉันรักเธอค่ะ